วัดของหลวงพ่อโสธรหรือวัดโสธรนี้เป็นวัดเก่าแก่ที่ไม่ทราบว่าสร้างในสมัยใดนะคะ แต่ว่าพระพุทธรูปที่ประดิษฐานไว้อยู่ดั้งเดิมนั้นเป็นพระพุทธรูปทรงล้านช้าง แล้วก็สิ่งที่เห็นชัดเจนที่มาประกอบกันนะคะว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยล้านช้างคือเสาที่มีรูปหงส์อยู่ข้างบน ต่อมาหงส์พัดตกลงมานะคะก็มีคนเอาธงไปติด นะต่อมา ธงก็ตกลงมาอีกด้วยพายุที่แรงเพราะว่าอยู่ตรง ริมฝั่งแม่น้ำนะคะก็เลยเรียกว่าเสาธรนะจากเสาธรก็มาเป็นโสธรนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านเล่าสืบต่อกันมาก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าแต่ละชื่อนั้นมีความหมายนั้นก็เลยชื่อว่าโสธรจนกระทั่งมีพระพุทธรูปลอยน้ำมาก็คือที่เรียกว่าหลวงพ่อโสธรองค์ปัจจุบันนี้แหละค่ะซึ่งเป็นพระพุทธรูปหน้าตักเพียงไม่เท่าไหร่เองนะเป็นองค์เล็กแต่ปัจจุบันนี้ได้สร้างครอบด้วยปูนปั้นนะคะจนเป็นพระพุทธรูปขนาดประมาณ3ศอกนะเป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ขึ้นนะคะ สิ่งที่น่าสังเกตนะคะ บอกว่า ทุกองค์ที่ลอยน้ำมาอยู่ในสมัยเดียวกันเป็นเรื่องราวเดียวกันนะคะบอกว่าหลวงพ่อโสธรลอยน้ำมาก่อนชาวบ้านนะคะประมาณ 300,000 คนช่วยกันชักลากขึ้นมาแต่ว่าอีก2องค์นั้นลอยต่อไปชาวประมงลากอวนติดมาเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแล้วก็มาเป็นหลวงพ่อวัดเขาตะเขา ดังนั้นในประวัติตอนนี้จึงมีความเชื่อว่าหลวงพ่อ3องค์นี้เป็นพี่น้องกัน อีกประวัติหนึ่งนะคะที่เล่ากันมากเลยนะคะเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับคำว่าพระโพธิสัตว์ ทางภาคเหนือเป็นพระภิกษุที่เป็นโพธิสัตว์ได้อธิษฐานปรารถนาพุทธภูมิพร้อมกันถึง5รูปด้วยกันแล้วก็อธิษฐานว่าถ้าหากว่าจะได้เป็นพระโพธิสัตว์ก็ขอให้กระโดดน้ำไปแล้วเป็นพระพุทธรูป องค์ที่1ก็เป็นพระพุทธรูปองค์ที่2อธิษฐานอย่างนี้บ้างจนกระทั่งครบ5ก็กลายเป็นพระพุทธรูปลอยน้ำมา คำว่าพระโพธิสัตว์มีความหมายถึงการช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายดังนั้นพระพุทธรูปทั้ง5นี้จึงเสมือนหนึ่งว่าเมื่อขออะไรแล้วก็จะได้ดังปรารถนา ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะเราจะได้อะไรตามความปรารถนานั้นผู้ขอจะต้องมีองค์ประกอบของคำว่าอิทธิบาทสี่ ใจรักในสิ่งที่เราอยากจะทำเพียรในสิ่งที่เราจะทำใส่ใจและตั้งใจในสิ่งที่เราจะทำก็จะประสบผลสำเร็จคำอธิษฐานนั้นคือพลังที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสมบูรณ์ นะและประกอบไปด้วยบุญกุศลที่เราจะไปทำในแต่ละวัด เป็นที่น่าสังเกตนะคะ ถ้าบอกว่าหลวงพ่อทุกองค์เป็นพี่น้องกันนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อวัดเขาตะเขา หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดบางพลีใหญ่ หรือแม้กระทั่งหลวงพ่อวัดไร่ขิง แต่ละแห่งแต่ละที่ที่อยู่อาศัยจะมีความแตกต่างกัน ถามท่านผู้ชมว่าตรงไหนที่จะมีความเจริญมากที่สุดผู้คนไปมากที่สุด หลวงพ่อโสธร บุญนั้นนะคะคิดแล้วต้องทำทันทีคำอธิษฐานนั้น พระภิกษุองค์แรกกระโดดลงมาก่อนนะก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นหลวงพ่อโสธร ดังนั้น ลอยติดก่อนประดิษฐานก่อน และตรงนั้นเป็นเมืองเล็กๆ การคมนาคมไม่สะดวกเลย ปัจจุบันนี้แตกต่างกันนะคะ ผู้คนไปมามากมาย เล่ากันว่าขณะที่ว่าป่วยหามไปก็ยังหายเลยค่ะ เราก็ต้องคิดว่าอันนี้เป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าความปรารถนาแรงกล้าหนึ่งนะเราจะทำอะไรก็แล้วแต่จงมีความตั้งจิตปรารถนาอันแรงกล้าที่จะมุ่งไปสู่จุดหมายปลายทาง 2 เป็นผู้ที่มากไปด้วยทานนะดังนั้นวัดหลวงพ่อโสธรขยายออกขยายออก พระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่มากไปด้วยทาน เราไปไหว้หลวงพ่อโสธรเราก็จะต้องเป็นผู้ที่มากไปด้วยทาน ศีลก็จะไม่ขาด เราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราไปกราบไหว้ขอพรขอให้โรคภัยไข้เจ็บหาย เรามีทุนอยู่แล้วคือทุนของการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สุขภาพเราก็แข็งแรง เพราะฉะนั้นการที่ทุกท่านจะไปกราบไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ เราต้องมีคุณสมบัตินะคะ และเช่นเคยค่ะ เมื่อไปกราบแล้ว น้อมลงกราบพระพุทธ ระลึกถึงพระธรรม บำรุงพระสงฆ์เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดี ตั้งใจให้จิตสงบ เป็นกุศล เป็นมงคลกับตัวเอง เกิดปัญญาในการพิจารณาในข้อธรรมต่างๆ อันนี้คือบุญกุศลที่แท้จริงของการไหว้พระ9วัดค่ะ